Hello everyone, welcome to English class ประถม2สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คลาสภาษาอังกฤษกับครูเกมมณีอีกครั้งค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะเรียนกันเรื่อง preposition นะคะก่อนที่เราจะไปดูว่า preposition เนี่ยคืออะไรนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์จากคลิปที่แล้วกันก่อนนะคะสำหรับการทบทวนคำศัพท์ในคลิปนี้นะคะครูจะให้นักเรียนเล่นเกมจับคู่ภาพเหมือนเกี่ยวกับสถานที่นะคะซึ่งเป็นคำศัพท์ที่เราเรียนไปจากคลิปที่แล้วและคลิปก่อนนะคะโดยให้นักเรียนนะคะคลิกที่ลิงก์นะคะใต้วิดีโอนี้เลยนะคะตรงคำอธิบายใต้วิดีโอนี้นะคะเมื่อนักเรียนคลิกลิงก์เข้าไปนะคะนักเรียนจะเจอเกมจับคู่ภาพเหมือนเรื่องสถานที่นะคะให้นักเรียนจับคู่ภาพที่มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะเกี่ยวกับสถานที่ที่เหมือนกันนะคะเมื่อนักเรียนเล่นเกมทบทวนคำศัพท์เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาเข้าสู่เนื้อหาสำหรับคลิปนี้กันเลยนะคะสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะคือ prepositions นะคะ prepositions นะคะคือคำบุพบทคำบุพบทคือคำที่ใช้ทำหน้าที่เชื่อมคำวลีเข้ากับคำอื่นๆในประโยค เพื่อบ่งบอกถึงเวลาสถานที่ตำแหน่ง ทิศทาง และอื่นๆ เพื่อให้ประโยคได้ใจความสละสลวยสมบูรณ์ขึ้นคำบุพบทนะคะสามารถแยกย่อยได้หลายประเภทตามลักษณะการใช้งานของคำนะคะ แต่สำหรับวันนี้เราจะเรียนคำบุพบทบ่งบอกสถานที่ หรือ prepositions of place นะคะซึ่งคำบุพบทบ่งบอกสถานที่ หมายถึงคำที่ใช้บอกว่าสิ่งของหรือสถานที่นั้นๆ อยู่ที่ใดหรืออยู่ณจุดๆไหน ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนคำศัพท์ที่เป็นคำบุพบทบ่งบอกสถานที่กันนะคะระหว่างที่ครูออกเสียงคำศัพท์นะคะให้นักเรียนออกเสียงตามไปด้วยนะคะคำแรก in in ข้างใน on on ข้างบน under under ข้างล่าง behind behind ข้างหลัง between between ระหว่าง Opposite, opposite ตรงข้าม Next to, next to ข้างข้าง และงานของเราในวันนี้นะคะ จะมีด้วยกันสองงานนะคะ งานแรกให้นักเรียนหยิบสมุดขึ้นมา ตีเส้นคั่นหน้า เขียนวันที่ และตีตารางนะคะ ดังตัวอย่างที่ครูขึ้นให้บนจอนะคะ ในตารางให้นักเรียนเขียนคำศัพท์และความหมาย เริ่มต้นคำแรกด้วยคำว่า in แปลว่าข้างใน เมื่อนักเรียนเขียนคำศัพท์ในตารางเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อ ชั้น เลขที่ให้ชัดเจนในสมุดด้วยนะคะ และอีกหนึ่งงานให้นักเรียนหยิบใบงาน หน้าตาเหมือนบนจอที่ครูให้เลยนะคะ หยิบใบงานขึ้นมานะคะ ใบงานนี้จะมีด้วยกันสองส่วน ด้านบนให้นักเรียนนำคำศัพท์ในกรอบด้านบน มาเติมใต้รูปภาพให้ถูกต้อง ส่วนที่สองด้านล่างนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นนะคะคำศัพท์ที่เป็น preposition นะคะ กับรูปภาพนั้นๆให้ถูกต้องนะคะ เมื่อทำใบงานเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมตรวจสอบความถูกต้อง เขียนชื่อ นามสกุล ชั้น เลขที่ให้ชัดเจนด้านล่างใบงานด้วยนะคะ และที่สำคัญ อย่าลืมส่งให้ครูตรวจในไลน์ด้วยนะคะ อย่าลืมฝึกออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า See you again next time. Goodbye.